ติดกันบานเลย นี่เดี๋ยวพี่เขาหลบซ้ายก่อน หล่นมายังไงก็ไม่รู้นะครับ ซวยเลยพี่แก ยางอะไหล่รถ10 ล้อหลุดครับ หลุดลงมาแล้วก็หล่นลงมากลางถนน นะ กลางถนนแล้วก็ไปโดนรถครับ ดีผมวิ่งตามตูดพี่แกมา6 ล้อคันนู้น นะแล้วมันเสียบเข้าข้างหน้ารถแกก่อนไม่งั้นโดนรถผมอีก นะครับนี่ หล่นมายังไงเนี่ย แล้วจะเอาผิดกับใครครับ ในกรณีอย่างนี้เราจะไป เอาผิดกับใครได้นะครับ เรียบร้อยเลยรถติดกันบานเลย ตอนนี้รถติดยาวเลยครับ ต้องเอาหาวิธีเอายางออกไปข้างทางก่อน เดี๋ยวต้องช่วยพี่แกโบกรถนะครับ โอ้ย โดนนี่ ติดยาวเลย นี่ครับคือด้วยความที่เรา ไม่รอบคอบ ไม่เช็คสภาพอุปกรณ์ของตัวเองนะแม่งหลุดมายังไงก็ไม่รู้ เรียบร้อยเลย ยางอะไหล่10 ล้อครับ เอา เดี๋ยวกิ้งออกไปพุ่นก่อน รถติดเยอะเลย ปัญหาตอนนี้ เดี๋ยวต้องให้เขากิ้งยางออกไปก่อน เดี๋ยวจะช่วย โบกให้ครับ ในความเดือดร้อนของ พี่ๆน้องๆ FC เพื่อนร่วมทางครับ เดี๋ยวให้เอาเดินไปไหนแล้วเนี่ย ว่าจะให้แก มา กิ้งเอายาง ไปก่อน ทำให้รถติดยาวเลยครับ นี่ เดี๋ยวบอกแกมากิ้งเอายางออกไปก่อนดีกว่า จะได้ออกไปง่าย พี่ มากิ้งเอายางออกไปก่อน เดี๋ยวผมจะโบกรถให้ ตอนนี้ก็รถติดเยอะครับเดี๋ยวต้องเอายางออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนโบกรถให้แก เพราะไม่งั้น มันเกะกะพื้นที่เขา นะครับ เราขวางการจราจรอยู่ นี่ไงบิ๊กฟุตเลย อันนี้ก็ บอกให้เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนที่ รัดยางอะไหล่นะครับรถบรรทุกบางคนก็วางเฉยๆนะครับ พอมันหลุดออกมาแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ เกิดปัญหาแบบนี้นะครับ มันเป็นเรื่องเป็นราว นะ ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับ จะออกไปยังไงวะ เรียบร้อยเลยรถแกพังเลยครับ เดี๋ยวจะกิ้งหลบออกไป ตอนนี้คือรถติดเยอะมากเลย อ่ะ โอ้พอดีเขามีเพื่อนมาแล้ว รถบริษัทเขามาด้วยกันแล้ว โอ้คันนู้นก็หน้ายับเลยตู้คอนเทนเนอร์ ไปไปลูกพี่ขอโทษขออภัยในความไม่สะดวกครับ โอ้ ยับบูบี้เลย ก็นี่ครับเดี๋ยวก็ให้เขาเอาออกกันเองแล้วกันนะครับเพราะว่าเรากีดขวางการจราจร นะ โอ้พี่น้อง ตอนแรกก็จะรอโบกเอาออกให้นะครับแต่พอดี มันกีดขวางเยอะเกินไปนะครับ ผมก็เลยต้องไปก่อนแล้ว นะครับผม จะได้การจราจรก็จะได้คล่องตัวขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ พี่ๆน้องๆ FC นะครับไม่ว่าจะเป็น คนขับรถ เล็กหรือรถใหญ่ก็ตามนะครับ ใช้รถใช้ถนนนะครับยางอะไหล่หรืออุปกรณ์ส่วนควบต่างๆของรถยนต์เนี่ย ควรจะดูแลรักษาดีๆหรือ ดูก่อนนะครับว่า มันผูกยึดมั่นคงหรือเปล่า นะครับ ไม่งั้นมันก็จะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับ เพื่อนร่วมทางเราก็จะเดือดร้อนแบบนี้ครับ นะมันทำให้กันชน หน้าเขาแตกเลยนะครับ เมื่อกี้ผมก็วิ่งตามตูดแกมาแหละพอวิ่งวิ่งมาปุ๊บ เอ้าทำไมแกเบรกวะ ก็วิ่งตามตูดกันมานี่แหละครับ สุดท้ายแล้วอ๋อถึงบางอ้อยางมุดเข้าไปอยู่ในใต้ท้องรถ แต่ไม่ได้ทำคลิปให้ดูตั้งแต่แรกไงก็รีบลงไปช่วยก่อนเพราะว่ารถมันติดยาวมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากเตือนไว้ด้วยครับฝากบอกถึง ลูกพี่ใหญ่สิงห์รถบรรทุกทุกๆคนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เกิดอุบัติเหตุกับรถคนอื่นเขาจนได้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rocky Indie ด้วยนะครับ